สวัสดีครับวันนี้นะครับมา test เรือตัวนี้เป็น crownline นะครับ ยี่สิบแปด ฟุตนะครับ เป็นเรือคุยนะครับ ข้างในมีห้องนอนห้องน้ำหมดเลยนะครับ อ่าเป็นเรือปีใหม่แล้วนะครับ ทรงสวยมากนะครับ แต่ตอนนี้ใบพัดยัง pitch ไม่ได้นะครับ pitch สิบเจ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องซัดเป็นสิบเก้านะครับ ใบเล็กไปนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใบหน่อยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นเครื่อง Mercruiser นะครับ big block นะครับ แล้วก็ตัว tab เรายังไม่ได้กดให้หัวลงสุดนะครับ เวลาเลี้ยวปั๊บจะหลุดนะครับ เพราะว่าปิดใบพัดยังไม่ได้นะครับนิดหน่อยนะฮะ เป็นเครื่อง Mercruiser big block นะครับ ข้างในก็มีห้องนอนสองห้องนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีที่รับแขก มีพวกตู้เย็นไมโครเวฟอะไรพร้อมหมดเลยนะครับเรือลำนี้ เรือสวยเลยนะครับ เรือปีใหม่นะครับลำนี้ สองพันแล้วนะครับ วิ่งดีเลยนะครับ ใช้ได้แล้วครับวิ่งนะครับ ขนาดใบยังไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวพอโค้งปั๊บหลุดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องกลับไปแก้ไขใบนิดหน่อยนะครับลำนี้มีแอร์ด้วยนะครับ รู้สึกใช่ครับลำนี้มีแอร์ มีไมโครเวฟ ตู้เย็นอะไรพร้อมเลยนะครับลำนี้ คือเราไปพักผ่อนได้สบายเลยนะครับ จะวิ่งได้เร็วกว่านี้นะครับ พอดีตอนนี้ยังไม่ได้จับความเร็วนะครับ สวยมากเลยนะครับ เรือตรง โอเค ผ่านนะครับ